เห็นปะครับนะ อู้จากตัวเนาะครับหลังนี้ ปาดจากตัวเนาะครับนี่ อู้มีตัวอยู่ครับกบไงครับผม เห็นบ่ครับพุ่นนะปาดโถ เห็นบ่พุ่นปาดตัวบักไงครับ
ว่าเป็นเด็กน้อย
ครับผมสวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาหาไส้ลอบดักกบครับ หลายคนทักทักมาถามครับผม ว่างาเอ็ดแบบใดครับ นี่ครับ ตรงรอบนี้ใส่ตะไคร้แบบเส้นหนึ่งนะครับ แต่ว่างามันนี่ ใส่ตะไคร้แบบห้ามิลครับผม เห็นไหมครับนะ ใส่แบบอ่อนๆครับ ประมาณนี้ครับ ไปเบิ้งใหม่นำกันครับผม ใหม่เมื่อนี้ก็หาใส่น้ำ ทุ่งให้ทุ่งนาครับ หาเลาะใส่น้ำสาครับผม นั่นครับ ขี่ซาเล้งมาแก้ตุ้มมาครับผม แก้ลอบดักกบมา หลังแรกผมขี่ใส่ไว้นี่แหละครับ ไปเบิ้งวิธีการใส่น้ำกันครับผม ใส่ปลาเข็งน้อยจากสามสี่ตัวครับผม หลังแรกใส่ไว้เสร็จเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะครับ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นนำกันครับผม เดี๋ยวไปหาล่อใส่ก่อนครับมันสีค่ำก่อน พ้อกันตอนเช้าๆครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ยามลอบดักกบนำกันครับ เป็นจังไดน้อหลังนี้ ใส่ไว้ในสระนี่ครับหลังนี้ครับ ฝนก็ตกครับเมื่อคืนนี้ เห็นมันเต้นอยู่ครับเมื่อวานนี้ไม่รู้ว่าที่เขาตุ่มปะ โอ้มีอยู่ครับ มีตัวอยู่ครับนะ คุณนะครับเห็นปะ เห็นปะครับนะ โอ้จากตัวเนาะครับหลังนี้ อาดจากตัวเนาะครับนี่ หนึ่ง สองสาม สี่ตัวครับผมหลังนี้ครับ โอ้หมานมาแล้วครับ โซ่นี่ คุณนะ โทษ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  เอาเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปนำกันครับผม
ปวดไหล่ซ้อมซ้อม
โอ้มาอะไรครับ นี่ครับหลังหนึ่งก็ใส่ไว้ในสระนี่นะครับ ถือบนอครับหลังนี้ เคยมาดักไว้ครั้งหนึ่งแล้วครับ สระนี่ สูงเงียบๆไปเนาะครับ โอ้หลังนี้บ่ถือครับ อ๋อไปดูหลังต่อไปครับผม สานี่ใส่ไปสองหลังครับผม มีตัวบ่เนาะครับหาถือหลังเดียวครับผม ถือบ่ครับหลังนี้
ทั้งตา
เงียบๆ
ทั้งตาในวุฒิแต่แปลว่ากบก็มีอะไร
โอ้ บ่ถือครับหลังนี้ก็ได้ครับ
ไปไปหลังไป
เป็นยังไงเนาะครับหลังนี้ปกไว้อย่างดีคุณนะครับ บ่เห็นกบเต้นเนาะครับ โอ้มีแต่ปูสองตัวครับผมหลังนี้ ปูเข้ามากินปลาเข็งน้อยครับ อ่าเห็นไหมครับ ปูสองตัว เป็นยังไงเนาะครับหลังนี้ ยามมาหลายหลังแล้วครับ มาถึงแค่หลังอยู่ ถึงหลังนึงหลังแรกครับ มีกบบ่ครับหลังนี้ โอ้มีแต่ปูครับ ปูน้อยครับผม โอ้มีกบตัวนึงอยู่ครับ เห็นบ่ครับนะ กบน้อยครับ เห็นบ่ครับนะ เอาไปรุ่นหลังต่อไปครับ เดี๋ยวปูน้อยที่เอาไปใส่เบ็ดครับผม นี่ครับหลังนึง เป็นยังไงเนาะครับ แตกสวดๆจังหวัดดู โอ้ตัวหนึ่งครับ เห็นบ่ครับนะ โอ้ได้การอยู่ครับ พอได้ปิ้งครับรุ่นเนี้ย เอาเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปนำกันครับ
อย่างไปติดตัง ว่าให้ถึงเด้อ
นี่ครับหลังนึง โอ้หลังนี้ กบหน่อยวะครับเนี่ยเห็นเห็นตัวแล้วครับนะ เห็นบ่ครับ กบหน่อยครับหลังนี้ครับ โอ้ เอา เหลือหลังสุดท้ายครับไปเบิ้งนำกันครับผม ว่าสิหมานบ่ครับ หลังสุดท้ายท้ายสุดพอดีครับ เป็นจังไดเนาะครับหลังนี้ ใส่ไว้ทางน้ำไหลครับ คือบ่เนาะครับ อู้มีตัวอยู่ครับกบใหญ่ครับผม เห็นบ่ครับพูดนะป๊าดโถ เห็นบ่ครับนะ โอ้โห เบิ่งดูครับนะ พูดนะ กบใหญ่ครับหลังนี้ โอ้ หมานมาแล้วครับเช้านี้ครับ พูดนะ โอ้ตัวบักเงี้ยครับเนี่ย กบเท่าครับผม นี่ครับหมายหาใส่ น้ำทางน้ำไหลแบบนี้แหละครับ ตุ่มก็ใส่ไว้นี่ครับ คุณนะ ป๊าดเงียบปลาเข่งหน่อยทำงานแล้วครับ กบเงี้ยครับคุณ เอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานนำกันอยู่บ้านครับ ว่าได้อยากโตครับผม สรุปผลงานครับผม ถือห้าหลังครับ นานครับเห็นไหมครับตัวกบ ปวน
หนึ่ง
เต็มหนึ่งแล้วครับ นี่ ถึกหลังละตัวสองตัวพอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับ ไหมนี่พอได้อยู่ครับพออยู่ได้กินอยู่ หลังนี้คุณ
ปูล้วน
ปูน้อยเข้าเต็มเบิดครับ
สาม
ปวน ตัวนี้กบไม้ครับผม หลังนี้
สี่
หลังนี้ตีครับพูนนะ สี่ตัวครับ หลังนี้ พูน โอ้ตัวงามอยู่ครับกบครับ
สี่ ห้า
เตรียมที่ห้าครับผม หาอยู่หากินไปแต่ละมือครับ บางมือก็หมันบางมือก็บ่หมันครับ
หก
กบยังบ่ท่อนดีปานใดครับช่วงนี้ เดี๋ยวให้น้ำ
เจ็ด
ลงจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวสิไปดักให้เบิ่งใหม่ครับผม
กบเข้าตัวบ่ฮึ
เจ็ดตัวแล้วนะ โอ้เจ็ดตัวแล้วครับคุณ
เงิน
เจ็ดตัวแล้วครับ
เจ็ดแปดตัวแล้ว
แปดตัวแล้วครับ คุณ โอ้ยพอได้อยู่ได้กินครับ
ตัวนึง
เบื้องหลังสุดท้ายครับวันนี้
นี่นะไข่
นี่ครับ
ไข่ไข่
ทีเด็ดเลยครับเนี่ยโอ้ยกบใหญ่ครับ พูน บักเอียบใหญ่ครับ เห็นบ่พูนป๊าดตัวบักใหญ่ครับ
ว่าเป็นเด็กหน่อย
<laughs>
ออมอิ่มเลยตัวนี้
ตัวเดียวนี่จิ
อืม
พูน โอ้ พูนครับ
เนี่ยก็หมูเลย
โอ้ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผม สำหรับหมายนี้ครับ ได้กบจักตัวพอสิบตัวบ่
อืม
ได้กบสิบตัวครับคุณ โอ้ตัวนี้ได้อีกสองตัวเด้เนาะ
เมื่อแล้วเมื่อรถ
สำหรับคลิปนี้ก็พอได้อยู่ได้กินครับผม เห็นบ่ครับนะครับ พูน ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
ออมตัวเดียว
ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ออมตัวเดียวก็กินบ่เบิดแล้ว
สวัสดีครับ